สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ สิบ อุปกรณ์สำหรับโลกยุคออนไลน์ที่ใช้ทำงานอยู่บ้าน การเรียนการสอนหรืออีกทั้งการอบรมนะครับ หนึ่งนะครับก็คือ Computer PC หรือเดสก์ท็อปของเรานะครับ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว Notebook นะครับ ที่ใช้ในการทำงานของเราปกติครับสองก็จะเป็น Smartphone นะครับ สาม ก็จะเป็นตัว Microphone ยู เอส บี Microphone Studio นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึงก็จะเป็น Microphone แบบเชิ้ตใหม่นะครับ ที่สำหรับติดเสื้อนะครับ สี่ จะเป็น Headphone นะครับ หูฟังครอบหู อาจจะมีไมค์ในตัว อันนี้ก็แทน Microphone ได้นะครับ แต่ก็เสียงจะไม่ดีนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัว Webcam ก็ตัวที่แนะนำก็จะเป็นตัว เอช ดี ความความละเอียดระดับ เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ต่อไปนะครับ Lighting Studio ก็คือไฟที่ช่วยในการเรื่องของแสงนะครับ แสงเวลาใช้ Webcam บางทีบางครั้งแสงจากหลอดไฟธรรมดาก็ทำให้เรามืดหน้ามืดได้นะครับ ต่อไปนะครับ เจ็ด อุปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญก็คือตัว Internet บ้านที่เราใช้นะครับ จะเป็นค่ายต่างๆนะครับ เราก็ไปดูนะครับว่าค่ายต่างๆจะมีแพ็กเกจอย่างไร ถัดไป ไลน์ Account ตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญก็คือเรามีอยู่ในกลุ่ม กลุ่มของเราก็จะแชร์ข้อมูล การเข้า Meeting ไอ ดี ต่างๆนะครับ รหัสผ่านที่จะเข้า Meeting หรือการเรียน Google Classroom ก็อาจจะใส่ส่งรหัสผ่านมาให้ทาง ไลน์ นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Google Account นะครับ ที่ท่านต้องมี สุดท้ายก็คือภาพโปรไฟล์ของท่าน ก็เป็นตัวเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกตัวตนของท่านว่าท่านเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณมากครับ